สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูดอกผักปังผัดน้ำมันหอยครับ บอกเลยว่าเมนูนี้ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราเลยก็จะเป็นดอกผักปังครับ ก็เด็ดล้างทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นพริกแล้วก็กระเทียมนะครับ ความเผ็ดก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำพริกแล้วก็กระเทียมเนี่ยมาตำให้ละเอียดครับ หรือว่าตำพอบุบๆก็ได้นะครับ นี่เลยตำไปพร้อมกันเลยครับ ความเผ็ดเพื่อนๆกลัวเผ็ดไปนะครับ ก็ลดพริกลงได้นะครับ ผมก็จะชอบเผ็ดๆแซ่บๆนิดนึงเนาะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงลงไปในยอดดอกผักปังกันเลยครับ อย่างแรกที่ผมใส่ลงไปก็จะเป็นซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสักประมาณ 1 ช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็ได้ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับสักเล็กน้อยไปปลายช้อนชาหรือครึ่งช้อนชานะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนเนี่ยก็ใส่พริกกระเทียมลงไปได้เลย ไม่ต้องรอจนร้อนจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ระดับไฟที่เราใช้นะครับเป็นระดับไฟแรงเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราเปิดจนแรงสุดเลยนะครับ ผัดพอแค่พริกของเรามีความเหลืองหอมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เตรียมยอดดอกผักปังใส่ลงไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็รีบผัดเลยนะครับ มันจะได้สุกเท่ากันนะครับเพื่อนๆ รสชาติของเราก็ปรุงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเหลือแต่ว่าผัดให้รสชาตินะครับ หรือว่าทุกอย่างเนี่ยเข้าเครื่องกันดีนะครับ ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ระดับไฟเราก็ยังใช้ระดับไฟแรงอยู่นะครับ นี่นะฮะ พอผัดไปสักพักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เพื่อนๆสังเกตดูตรงน้ำซอสที่เราผัดนะครับ มันเริ่มข้นขึ้นแล้วนะครับ จากที่มันเป็นน้ำเจิ่งๆเนาะ น้ำใสๆนะครับ มันก็จะเริ่มข้น แบบนี้รสชาติมันก็จะเริ่มเข้าที่แล้วก็ลงตัวแล้วนะครับ ผัดไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผักของเราก็จะสุกพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคแล้วครับ เพื่อนๆก็ปิดแก๊สได้เลยนี่นะฮะ ผักปังของเรานะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟลงจานเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมสีสันน่ารับประทานมากๆครับ ผัดเสร็จเรียบร้อยเราตักใส่จานกันได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูดอกผักปังผัดน้ำมันหอย บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็สีสันน่ารับประทานมากๆนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆคือแบบดีสุดๆนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้เลย บอกเลยว่าทำไม่ยากแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ